นี่คือบ่อบาดาลโซล่าเซลล์ของเรานะคะ วันนี้เมื่อวานนี้นี่เราได้ต่อระบบน้ำเรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูว่ามันใช้ได้ไหม มีต้องที่ต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง นายสั่ง นายสั่งใหญ่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเอง อ้าย บอกแน่นี่ ว่าเฮ็ดจั่งใดต่อน้ำขึ้นแท่งขึ้นถังต่อไปหน้านี่เฮ็ดจั่งใด
อืม อืม ก็
ซัมเมอร์เจ้าใส่จัก
ก็ต่อขึ้นจากนี่ ต่อขึ้นจากไอ้ที่ที่เพิ่นติดตั้งไว้
เขาเอิ้นว่าอิหยัง
นะ ก็บ่อบาดาลนะระบบโซลาร์เซลล์ที่เพิ่นติดตั้งไว้เราก็มาเชื่อมต่อท่อนี่
ซัมเมอร์เจ้าใส่จักอั่นแรง
อืม อันตัวนี้หนึ่งจุดห้าแล้ว
อ่า
ท่อขนาดที่ใส่ก็ท่อเมนนี่สองนิ้วสองนิ้ว
ท่อออก ท่อออกจากซัมเมอร์สองนิ้ว
อ่าสองนิ้วนี่ก็ต่อออกเป็นสามสามช่วงหลักๆอ่ะนะนี่ก็ใส่สามทางมาเชื่อมต่อออกเป็นอ่าข้อแรกก็คือท่อที่ขึ้น
ช่วงแรก
ท่อที่ยิงตรงเนี่ยตรงนี้ใส่ของงอเพื่อส่งน้ำมันไปเข้าสู่ถัง
อ้ายละตอนนี้คือเราปิด
อืม
ปิด ปิดระบบ
ก็
ปิดระบบไป ไปสระแล้วก็ปิดนาบัดนี้ก็เอาขึ้นถัง มื้อเช้ามันล้นแล้ว แต่ว่าเราลองเทสน้ำเบิ่ง
อืม นี่
แต่ตอนนี้นี่พอปิดสองหม้องปุ๊บ น้ำในถังเราก็เต็มแล้วนะ เต็มอีกแล้ว มันล้นนั่นล้นออกแม่นบ่
อ่า
อ่ะ
อันนี้ก็คือขึ้นถังคือท่อที่ขึ้นถัง ถ้าเต็มนะถ้าเต็มก็จะมีท่อท่อนำทิ้งไว้ ถ้ามันเต็มถังก็คือยังเห็น
อ่า
อ่าถ้าเต็มถังก็คือมันจะล้นออกมาเราก็ต่อท่อนำทิ้งไว้ โดยใช้ถังสองร้อยลิตร
อืม
อ่ามาเพื่อรองรับนะตัวนี้ก็ตัวที่เข้านาตัวที่ตัวที่สอง
ไอ้สิปิดไว้บ่นั่นมันล้นแล้วอั่น
ตัวที่สองสิเข้านาอืมตัวเข้านานี่ก็
เอาลองเทสเบิ่ง
ก็ลอง เดี๋ยวจะเทสให้เบิ่ง
คันเราเปิดท่อเข้านา
อืม เทสให้เบิ่งเออลืมลืมลืมบอกให้ฟังว่าลืมบอกว่าก่อนที่จะให้มันน้ำขึ้นถังนี่ก็คือเราต้องปิด
น้ำ
ปิดตัวเข้านากับตัวซึ่งจะไปลงสระน้ำเมื่อเต็มแล้วเราก็ต้องเปิดเออเราเปิดเพื่อให้มันเข้านาลองเทสเบิ่ง
ปิดวาล์ว ลงสระ อืม เอาเอาไม้ออกซะก่อน ตัวนี้ตัวนี้มันมันสิเปิดยากกว่า
วาล์วใหม่มันก็สิยากจักหน่อยขึ้นวาล์วใหม่ ขึ้นวาล์วใหม่ ค่อยๆเปิดพอเปิด
เปิด
เออพอเปิดตัวนี้ปุ๊บ
อันนี้ใส่ถังรอง
เปิดน้ำเข้านา เออ พอเปิดน้ำเข้านาหรือ เปิดน้ำเข้าสระ เปิดน้ำเข้านาหรือเปิดน้ำเข้าสระตัวใดตัวหนึ่ง น้ำก็จะบ่ขึ้นถัง
อันเห็นบ่
มันจะเป็นออโต้
มันก็จะลด ลง
อืม
ของมันเอง
คือมันบ่เข้าถัง
อืม
อืม อืม อันนี้คือ อ่า ช่องทางที่สองคือจากขึ้นถังเสร็จก็ตัวนี้มาเข้านา อ่า แล้วนี่ช่องที่สามเนี่ย ช่องที่สามก็คือ
อ่ะลองปิดไว้ เออ ถ้าปิดหมดมันก็จะขึ้นถังนะคะ
ต่อไปพุ่น ต่อพุ่นต่อไปพุ่น
พุ่นก็คือสระน้ำ
อ่าสระน้ำเนี่ยซึ่งเดินไปเนี่ย
สระน้ำซึ่งเรา ขุดไว้
โดยวิธีการ ต่อท่อไปแล้วก็
อ่ะ
ขุด ขุดเป็นอ่า ขุดแล้วก็ฝังกบ
ขุด ขุดร่องแล้วฝังกลบ
ขุดร่องแล้วฝังกบ
บ่ให้เวลาเราเดินทางด้วยรถ
อ่า
เอารถเข้ามา เอา หยังเข้ามาหรือเราย่างก็แล้วแต่มันสิได้สะดวก
อันนี้คือคือคือช่วงแรก นี่คือออกจาก บ่อบาดาล
อ้ายลองเปิดเบิ่ง
ก็จะมีแค่นี้แหละสามช่วงนี่แหละ อืมจะมีเข้าถังออกนาเข้าสระน้ำ
อืม
เออบัดนี้ไปเทศตรงสระน้ำ
อ่า โอเค
ไปเบิ่งตรงปลายทางมันนี่
นี่ก็คือเปิดสระน้ำ
เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้เบิ่ง อืมนี่เปิดแล้ว
นี่คือเปิดสระน้ำ ไปเบิ่ง ลืมเอาไม้กันสั่นมา อ่ะ
เนี่ย พอปิดวาล์ว พอปิดวาล์วตัวเขาหน้าเสร็จ เออแล้วก็เปิดวาล์วตัวที่เขาสระ น้ำก็จะมาลงสระน้ำนี่
สิถืกตาเมียเด้ออ้าย
ลงสระน้ำนี่สระน้ำ
เนี่ย ลงสระน้ำ
อืม อันนี้คือเฮ็ดชั่วคราว
เราบ่ทันได้เคยเอาลงสระน้ำจักเทื่อ เพราะว่าเพิ่งติดตั้งเสร็จ
ต่อไว้ชั่วคราวบ่ทันสมบูรณ์แบบ อันนี้คือเอามาไว้นี่เป็นเป็นท่อเมน
เออ เพิ่ง เพิ่งเฮ็ดมื้อ
เมนเมนเมนที่จะมาน้ำเนี่ยคือบ่อวันบ่อน้ำเนี่ย อาจจะต่อลงไปอีกเพื่อบ่ให้หน้าดินมันพัง
อืม
อืมเพื่อบ่ให้เนี่ยขอบ
หรือไม่เราก็อาจจะใช้สังกะสี
ขอบสระนี่มันพัง
แล้วก็
ท่อที่คู่กันนี่คือคร่าวๆก่อนก็คือท่อที่ต่อมาจากท่อข้างบนเอ้ยถังน้ำข้างบน เพื่อที่ใช้ในการ
เราสิต่อคูมาแล้วก็ เพื่อว่าเวลา
ส่วนหดต้นไม้เนี่ย
ถมเวลานั้นมันก็สิ อ่า
จะหดต้นไม้น่ะ
ท่อเหล็กคือท่อออกจาก
ถังน้ำ
ท่อออกจากถังน้ำ สิต่อ
จะหดต้นไม้
เพื่อสิได้รดต้นไม้ ตามคูสระ ก็คือ เราก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ นะ สภาพบ้านเรามันก็จะแห้งแล้งหน่อยนะคะ แต่ เราก็จะสู้ด้วยการปลูกต้นไม้ไอ ทำระบบน้ำเองนะคะ ก็ปลูกไว้หลายอย่าง ปลูกไว้เป็นปีก็มีนะคะกำลังจะ โตก็มี อันนี้คือระยะเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเราได้ปลูก ไว้ต้นไม้ นี้ก็คือคุณสามีก็เอามาจาก นครปฐมนะคะ ที่อยากได้ระบบ น้ำเพราะว่าบ้านเราแห้งแล้งแล้วก็ มัน ไม่มีน้ำใช้พอเพียงก็เลยเจาะเป็น ท่อเป็นบาดาล ระบบโซล่าเซลล์นะคะ เพราะว่าไฟมันยังมาไม่ถึงไฟที่เห็น ก็ไม่ใช่ ไฟจากไฟฟ้าการไฟฟ้านะคะ จากบ้านเราเอง อันนี้ วันนี้เราก็เลยมาเทสดูนะคะว่า มันจะใช้ได้ไหม ก็ถือว่ามันก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เราก็กลบท่อเพื่อความสะดวกแล้วก็ เพื่อความ ปลอดภัยนะคะของท่อ นี่คือการวางระบบน้ำโซล่าเซลล์ง่ายๆ อ้าวทีนี้นายช่าง หลังจากที่ลงอันนี้ลงนาลง สระแล้วนะคะ ท่อเล็กๆนี้คือท่อซึ่ง เราต่อจากถัง ถังน้ำนะคะ เพื่อว่า เราจะเอาไป รดน้ำต้นไม้แล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคอ่ะอันนี้คืออะไร
อืม
อายมะ เบิ่งกระดู
อืม
ท่อนี้จะต่อไปใส่นี่ มีวาล์วสองตัวนี่
อ่า ท่อนี้ต่อจากถังน้ำข้างบน
อืม
อ่าต่อมาก็
ไหนดูสิ
นี่ก็ใส่ ระบบปิดเปิดแบบ
อ่า นู่น
ใส่วาล์ว วาล์วก็ต่ออันนี้ท่อนี้ออกหนึ่งนิ้ว
ออกหนึ่ง
ออกมาหนึ่งนิ้วแล้วก็มาลด
ลดเหลือเท่าไหร่
ลดเหลือสี่หุนเพื่อให้แรงดันน้ำมันสูงขึ้น
ลด อ่า
อ่าเวลาเราลดน้ำน้ำมันก็จะได้ แรงดันพุ่งออกได้ดี อ่านี่คือขอลดนิ้วออก
อ่า
สี่หุน
อืมเดี๋ยวเขาไปดูก่อน
อืมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเทศให้เบิ่ง
ก็คือต่อ อ่าต่อจากตรงนี้นะคะ
อ่าอ่าไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวจะเทศให้เบิ่ง
นี่คือ
อ่า
ท่อซึ่งเราต่อเพื่อจะไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ลดลงมาเหลือ
เดี๋ยวจะเปิดวาล์วแล้ว
สี่หุน เนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เออ
นี่มาดูตรงนี้นะคะ
เปิดได้อยู่
แล้วก็ต่อไปคู่คู่กันไป ต่อคู่กันไป เดี๋ยวจะลองเทสดูนะคะ ว่าถ้าเราลดจากหนึ่ง นิ้วนะคะ นี่คือน้ำที่ออกจากถัง ลดจากหนึ่งนิ้วแล้วนี่มันจะพุ่ง หรือว่ามันจะสามารถต่อขึ้นไปเพื่อทำระบบน้ำหยดหรือสปริง สปริงเกอร์ น้ำนี่ได้ไหมนะคะ ไอ้ เทสดูสิ อันนี้คือน้ำที่ต่อจากถังนะคะ มา เออ ก็ได้อยู่นะคะ นี่ ก็แรงอยู่นะคะ เนี่ย ก็คงสามารถที่จะ ขึ้นไปรดน้ำต้นไม้เรา หรือ อย่างน้อยก็ลดระยะทางให้เราหิ้ว หิ้วน้ำไปรดต้นไม้ได้ สั้นลงนะคะ เพราะว่าเราก็แก่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะ อ่า ได้แล้วนะคะ นี่คือน้ำซึ่งออกจากซัมเมอร์นะคะ ออกจาก อันนี้คือ น้ำซึ่งออกจาก ท่อ เอ้ย ไม่ใช่ ออกจากถังพักน้ำนะคะ อ่ะ ปิดได้แล้ว เราก็มีความหวังนะคะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย ถ้ามันแล้งก็เราก็สามารถที่จะมีน้ำ รดมันนะคะ ได้ตลอดปี ต่อคู่กันมา ระหว่าง ลงสระแล้วก็ไปรด น้ำต้นไม้นะคะ อ่ะ มาดูอีกอันนึง ก็คือ นี่ ตรงนี้นะคะคือน้ำซึ่งออกจากถัง สองนิ้วนะคะ แล้วก็มาลดเหลือ
สี่หุน
สี่หุน
อืม
นะ อันนี้คือน้ำที่จะไปไหน ไอ
ไปใส่ในครัวเรือน
อันนี้คือน้ำที่เฮาสิเอาไปใส่ในครัวเรือน
กับอ่า
ซึ่งเอาออกจากถังนะคะ
ฟังพูดแหละถ้ามีการปลูกต้นไม้
เนี่ย เฮาสิเอาไปฟังพุ่น
ปลูกต้นไม้ไม้ประดงประดับหรือต้นไม้ไม้ผลไม้สำหรับ ไว้กินผักพืชผักกะใส่ท่อนี้อยู่ฝั่งพุ่นไปได้
อืม
นี่คือใส่แต่สี่คูณ อันนี้ใส่
โครงการต่อไปก็คือเถียงนาน้อย
อืม
เถียงนาน้อยก็สิมีห้องน้ำห้องท่ามี
อืม
ครัวมีหยังพอสิได้ใช้น้ำ อ้าว บัดนี้เฮาสิลองมาเทส เทสน้ำซึ่งออกจากถังนะคะ
สองออกสี่หุน
อันนี้คือสองนิ้วออกสี่หุน
สองนิ้ว เออ ก็จะแรงกว่า
มันเห็นว่าละอาย
แรงกว่านิ้วออกสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งนิ้วออกสี่หุน น่าจะแรงกว่าเพราะว่า
อ่ะดูตรงนี้นะคะ
น้ำมาจากท่อใหญ่กว่า
อือหือ
เออ สามารถ ไปได้ไกล ประมาณ
มันก็ได้อยู่แล้ว
เจ็ดแปดฟุตพู้นล่ะ
อืม นี่คือน้ำซึ่งเฮาสิเฮ็ดไป
สิบฟุตพู้นล่ะ
เป็นใช้สำหรับ อุปโภคบริโภคในครัวเรือนห้องน้ำห้องท่า หรือว่าสิใช้อาบดื่มหรือว่ารดต้นไม้ในโซนโซนข้างบนพุ่นนะคะ กะอันนี้คือสองนิ้ว ออกสี่หุน กะสิมีความแห้งกว่า เติบหนึ่งอยู่นะคะ อ่า อันนี้คือระบบน้ำบาดาลโซล่าเซลล์ของเรานะคะ วันนี้เรามา test ระบบน้ำนะคะ ก็ถือว่า เราพอใจนะคะ สำหรับ ขออธิบายเรื่อง ฐานตั้งหรือถังตั้งถังนี้นะคะ เราไม่ได้เอาไว้สูงมากนะคะ เพราะว่าหลัง เราเอาโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ พื้นที่ของเราก็ไม่ ไม่ไกลนะคะ ที่เราจะใช้นะ เราก็เลยไม่ เราก็เลยใช้ เป็นแค่เสาปูนนะคะ เสาปูนนี้มีความยาว สามเมตร ลงห้าสิบก็เหลือสองเมตรครึ่งนะคะ ส่วนโครงสร้างหลักก็เป็นไม้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้แดง แล้วก็มาเสริมเหล็ก เหล็กราง สองเส้นนะคะ ก็ทำให้ แน่นหนาถาวรขึ้น นะ ก็คิดว่าจะอยู่ได้ อีกนานนะคะ เราก็สามารถเราก็ทำเท่าที่เรา จำเป็นนะคะสำหรับหอ ถังสูงๆเพื่อให้มีแรงส่งน้ำเยอะกว่านี้นะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่เราพอแค่นี้นะคะ เทสดูแล้วมันก็มีระบบมีแรงส่งเยอะอยู่นะคะ นี่คือ การวางระบบท่อบาดาลโซล่าเซลล์ ซึ่งเราทำเองนะคะ นายช่างผู้ชำนาญการ <laughs> ได้สั่ง เห็นปะ ก็มัน ถ้าเรามีน้ำมันก็เป็นความหวังของเรานะคะ ที่จะ ปลูก ต้นไม้ทำ
จะเป็นลมแน่
ใช้ในการอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ ยิ่งบ้านเราเนี่ย
มันก็เป็นโฮม
เป็นหมู่บ้านซึ่งซึ่งมันมีความแห้งแล้งนะคะ ถ้าหน้าแล้งปุ๊บมันก็จะน้ำเราก็จะขาด อย่างน้อยเราก็มีใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็เท่านี้นะคะ สำหรับ การ
ที่สิต้องมาล็อกคอ
เก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ต่อไปนายช่างก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆ ค่อยๆทำไปนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ